อ่ะผมซื้อให้
อ่าเข้าไปทำอะไรวะ
เอ็มหนึ่งมาจริงด้วย เอ็มหนึ่งกับโกนาใครเนี่ย
โอ้ยสัตว์คลิปกระลาดกู ตาย มึงไม่รอดไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย ลากมาทำไมวะ
กูเปล่าลากเว้ยมันเห็นเองไอ้สัตว์
นาวามาแก้
They got your girls.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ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 เวนไอเวนไอไอสัตว์ไอเหี้ย
ตั้งใจ
Good sniping position.
แอะ
แอะพ่อมึงอ่ะ
คุย
What the fuck
ไอพี่เนตันพี่เนตันแล้วมาดิมาดิมาดิโอ้โห ช้าช้ากว่าเลยอ่ะไม่
โอ้ยแม่เย็ดเอากูก่อนเลย โอ้ แอะ ว้า ไม่ต้องห่วง
กูตายหกไม่ได้คิวสักตัว
เปิดนกให้กูบ้างก็ได้ อ้าวทันเดอร์ขี้หีไปไหนอ่ะ
ไอ้เธอเดินไปไหนวะ
ทันเดอร์มันกากไอ้เหี้ย
มันไปไหนล่ะ
ร้องไห้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวไอ้เหี้ยหน่อยเดียวเองไอ้สัตว์เอ้ย แม่เย็ด
ระวัง
โอ้โหมันกลับมาเอากูแล้วพวกมัน
โจมตี
ดีมานะดิทันเดอร์
โอ้โหโทรสะพาย
โอ้ยจะแย่งกูมาอดเก้าวิกูก็ได้แล้วมันอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงไม่เคยซูมเลยอ่ะ
กลับไม่ถึงไม่ได้หรอกไอ้วิทย์อะมึงเชื่อกู
เฮ้ย
วายไม่ตายค่ะ
อะไรวะ
เวรกรรมไปสัตว์
วาย วาย
ไอ้ที่
วายควาย
เบอร์ติ
วาย
ยังไม่เป็นสิบเอ็ด
ซูมพีเดหลอก ซูมพีเดฟูดหลอก จูดอ้าวเฮีย
นี่ไงกูมึงเหรอ ตายใต้ควาย
อ้า ไอสัตว์ เมื่อกี้ โดนอ่ะดิ เฮ้ยมันใจว่ะไอสัตว์
Serial Ultimate Warrior. Double tap. Hat trick.
ให้มันดันมาให้มันดันมา
ซูมพ่อมึงดิ ขอเกม
Double D's.
ตายตาย
เออขอเกม ตาย
ตายดิม
Double tap.
เยี่ยม
โอ้ย
มึงทิ้งกูเพื่อน
เปล่าทิ้งนะเพื่อน
กูสองสิบไปนะกูสองสิบได้ตัด
กูหนึ่งเจ็ดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เปล่าทิ้งเลย ใครใคร
นั่นแน่
บอก ไอทูคิวคนเดียวเลยเฮียเนี่ย โอ้ไม่ตาย โอ้ยสัตว์
โหหนอนหนอน
โอ้โหโอ้โห
หนอนกูหนอน ไอเกมไง เอาดิเอาดิเออ
มันจะหมด
ซูมซูมมันดิเออเกมเอออ่าโดนทันเดอร์ลาด
มึงดู
จะว่า
ไอ้ทู
มึงดู มึงดู
อย่างเดียวเลยโวยเพื่อนไม่เกิด
เฮ้ยมันอติแล้ว
ไอ้สัตว์มึงหวานมากก็ได้นะดูไปเหี้ยมึงคิวเยอะแล้ว
โอ้มองไม่เห็นมันนี่จะซูมอยู่แล้ว
คิวเยอะอะไรวะ
โอ้โอ้ตายโอ้ตายไม่ตาย
มึงหวานกันอะ ว่าเด็ดเลยอะ เอาวะเอาวะเอาวะ
มันเตรียมบิงว่ะมันเตรียมบิงว่ะ
ได้กูคิดว่า เอ็ม เจ็ดเว้ยกูหันไปดูจริงเอ้า เอ็ม หนึ่ง
เชื่อกูไงมันต้องบิงเว้ย
แล้วใครโดนดิ
อ้าวใครโดนอยู่นอกมันนะเฮ้ย
ไอ้ไหน
อ้า
ฟาร์มหินอยู่ไอ้โยกยิง
สมไม่สัตว์
ไม่ตายโดดลงปุ๊บปั๊มยาปุ๊บหันยิงมันปุ๊บตาย
Invisibility.
ยิงมาสองนัดตายเลย ไม่มีร้าน
โอ้ย
เฮ้ยมานาหมดอีกกรรม
เฮ้ยมึงลุมซูมมานี่กูจะเอามันว่ะ
ไอ้เหี้ยมานาไม่มี
เอาจัดให้จัดให้
Regeneration.
ทำอะไรเกม
ว้าวว้าวว้าว
Serial killer.
อ้าวไอ้สัตว์
Nemesis.
งงเลยพี่น้องพระ
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแม่ง
บอกแล้วไม่มีสตันอย่างเงี้ยละเพื่อน
เฮ้อเฮ้อไอ้เหี้ยอีกรอบไหม
เฮ้อเฮ้อ
อีกรอบไหมเหี้ยอีกรอบไหมเหี้ยขอแก้ตัวว่ะ
Vengeance is sweet.
ไอ้เหี้ยมังกรมา
เอาเดี๋ยวนี้ช่วยแน่
เอาดิเออ
I say. Serial killer hat trick.
ไอ้เย็ดแม่ลากู
โอ้ยเหี้ย
Nemesis.
มาแล้ว
ระวัง
พอไปเดินไม่ลง
จ่ายยากว่ะฟินอ่ะ ไม่อยู่แล้วฟินอ่ะกลับฟินกลับบ้านแล้วฟินกลับบ้านแล้วไม่อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลย สัตว์จอกเกาะแม่งเลยแม่เย็ดมันไส้
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย tower แตกแล้วเฮ้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาดิซูกูซูมให้
โอ้โหซูมหลุดไอ้เหี้ย
ระวัง
วิเลวิเลทูดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ทีเดียวนั้น
ตายปิดหน้า
ไอ้เหี้ยโตไม่ตาย
ไอสัตว์
เอาดิซูมแล้ว
มะนาวไม่มี